เราทำสมาธินะจิตเราสว่างผ่องใสและทรงตัวอยู่ ถ้ามันเกิดนิมิตนานาชนิดขึ้นมา ก็แค่รู้แค่เห็น อย่าไปยินดีอย่าไปยินร้ายกับมัน บางคนจิตหลอนเยอะๆเลยนะ เห็นหลวงพ่อไปบอกอย่างโน้นบอกอย่างนี้ไปสอนกรรมฐานอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนก็หลวงพ่อไปหา แล้วนัดให้มาพบที่วัด แล้วก็มาตามนัดนะ หลวงพ่อไม่อยู่วัดเพราะหลวงพ่อไม่ได้นัดด้วย นั่นจิตหลอนนะ ทำสมาธิแล้วก็ สติไม่ทัน ก็โดน กิเลสหลอกเอามันหลอกเป็นความฟุ้งซ่านละเอียดละเอียด ไม่ใช่ฟุ้งซ่านหยาบหยาบ ก็เกิดนิมิตนานาชนิดขึ้นมา บางทีนั่งนั่งไปนะจิตสงบพอสมควร แต่มันไม่ละเอียดลึกซึ้งแนบแน่นถึงขั้นอัปปนาสมาธิ จิตก็เกิดนิมิตระลึกชาติได้ สังเกตดูพวกนิมิตระลึกชาตินะล้วนแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้นเลย ทำไมไม่ระลึกนะว่าสมัย พระนเรศวรนะเราเกิดเป็นหมาขี้เลื้อนเลยไม่เห็นมีใครระลึกอย่างนี้เลย ล้วนแต่เกิดมาเป็นคนใหญ่คนโตทั้งนั้นเลย นั่นเพราะอะไรเพราะมันสนองกิเลส งั้นเวลา นั่งสมาธิแล้วมันรู้มันเห็นอะไรขึ้นมานะจับแขวนไว้เลย ไม่เชื่อแขวนไว้ก่อนนะ ตราบใดที่จิตยังมีกิเลสอยู่นิมิตทั้งหลายอย่าไปเชื่อมัน มันพร้อมจะหลอกเราแล้วเราก็พร้อมจะให้มันหลอกเต็มใจให้มันหลอก โดยเฉพาะถ้ามันหลอกเราแบบเท่ๆนะก็จะเชื่อทันทีเลย มีบางคนนะอยู่ๆก็เอารถมาจะถวายหลวงพ่อ บอกหลวงพ่อส่งจิตไปบอกให้เอารถมาถวาย หลวงพ่อบอกหลวงพ่อรับนะแต่เอาคืนไปเลย รับให้เพื่อให้ได้บุญแต่ว่าหลวงพ่อไม่เอาหรอกเพราะหลวงพ่อไม่เคยไปขอรถยนต์ใคร อย่าว่าแต่รถยนต์เลยนะเงินบาทหนึ่งยังไม่เคยขอใครเลยนะ ไม่ใช่หน้าที่ พระขอได้เฉพาะ คนที่ภาวนากับญาตินะสองอย่างเท่านั้น คนอื่นๆนะขอไม่ได้นะ งั้นอย่างเจอหน้าสาธุชนทั้งหลายแล้วก็ขอโน่นขอนี่ อาบัตินะ อาบัติ งั้นพระอาบัติเราก็อย่าไปสนับสนุนมาก พระขี้ขออะไรเงี้ยอาบัติ นี้เรามาพยายามฝึกทุกวันทำอย่างที่หลวงพ่อบอกนะ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไปในที่สุดจิตมันจะประภัสสรขึ้นมาเอง เพราะไม่มีกิเลสจรมาไม่มีราคะโทสะโมหะนะ ถึงจุดนี้ ถ้าเกิดรู้เกิดเห็นอะไรมีนิมิตอะไรขึ้นมาก็อย่าไปเชื่อ นิมิตทั้งหลายเป็นของถูกรู้ถูกดูทั้งนั้น
เห็นความบกพร่องของกายของใจ บางคนดูไตรลักษณ์ของกายของใจแล้วก็เห็น บางคนมันเกิดอาการเบื่อ บางคนมันเกิดรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สมบูรณ์ บางคนก็เห็นว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษ เอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ เห็นอย่างไรก็ได้ รวมความก็คือ เห็นความบกพร่องของกายของใจ พอมันเห็นอย่างนี้แล้วใจมันจะอยากหนีให้พ้นไป อยากจะพ้นจากร่างกาย อยากจะพ้นจากจิตใจนี้ไป มันเป็นกระบวนการ เป็นกลไกที่จิตมันพัฒนาของมันไปเอง พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2564